ฝากด้วยนะครับผลงาน Netflix มันน่าดูเยอะๆเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ฝากติดตาม
เออ
Netflix ด้วยครับก็
ครับ
ถ้ากับผมเองก็ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับ Netflix ก็ยินดีครับ
อืมอ่ะผลงานของเรานะนนท์ตอนนี้มีถ่ายทำอัปเดตอะไรบ้างครับ
ฝากด้วยครับ ตอนนี้ถ้ามีอยู่ก็จริง ๆ ก็ใกล้ใกล้ปิดกล้อง UNG แล้วครับใกล้ปิดกล้อง UNG แล้วก็มีปิดกล้องไปแล้ว ปีนี้ก็ปิดไป 3 เรื่องแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะปิดเรื่องนี้เรื่องที่ 4 แล้วก็
อืม
คิดว่ามีออกมาแล้วให้ทุกคนได้ดูก็มีVice Versa อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นมันน่าจะมี ที่เร็วสุดน่าจะเป็น Dirty Dirty Laundry ครับผมก็ ส่วนหนังกับ UNG ก็เดี๋ยวน่าจะต้องรอทาง Official ประกาศ
อืมไอ้นี่มันจะ run ออกมาแบบปลายปีนี้หมดเลยไหมหรือว่ามันถ่ายตัดอะไรอย่างนี้ด้วยต้องรอ
ด้วยความที่มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างกระทบมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเลื่อนไปปีหน้าหรือว่า กระเถิบให้มันได้อยู่ในเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องอยู่ผู้ใหญ่
ก็คือแต่จะมีให้เห็นเรื่อยๆของเราผลงานแล้วนนท์คน
คิดว่าครับคิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะ ได้เห็นงานเรื่อย ๆ ครับผม
กับพี่โอมด้วยไหมครับมี การ
อันนี้ก็ต้องรอติดตามครับผมรอติดตาม
อ่า fan meet หน่อยที่เกาหลี
ครับ ครับผมก็
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเตรียมตัวความคืบหน้า
ถ้าตามตรงฮะยังไม่ได้ซ้อมเลยฮะ
อ่ะ เอ้า
<laughs> แต่มีการวางโชว์ไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวว่าน่าจะมีการซ้อมมีการ
เออ
run แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องไป blocking วันจริงเลย
อ่า
ก็เป็นหลัก
อันนี้
โชว์จะแตกต่างจากที่ไทยไหม
อาจจะมีความแตกต่างครับ
อืม
ก็ต้องด้วยความที่มันคนละ nature เนาะอาจจะต้องแบบว่าอาจจะต้องเปลี่ยนตามรูปแบบ nature
เออจะเตรียมอะไรพิเศษไปฝากแฟนคลับที่นู่นไหมครับ
อันนี้ก็ต้องรอดูครับ
เกาหลี อันนี้เรา
ถ้าบอกก็ไม่พิเศษ
เออ
ครับผม
อันนี้ไปช่วงไหนอะไรประมาณไหนไปช่วงเดือนไหน
อะไรนะครับ เดือนนี้ครับไปเดือนนี้ครับ
เดือนนี้โอ้
ใช่ครับ
เออปลายเดือน
ไปเดือนครับไปเดือน
แล้วเวลาซ้อมมันจะมีเวลาซ้อมทันไหมแล้วเราก็
มีอยู่ครับ มีเวลาซ้อมอยู่ครับได้มีล็อกไว้แล้วครับ
อ๋อ เออก็คือแบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับแบ่งไว้เรียบร้อยครับ
เออ
ให้มันพอดีกับงาน
เออคาดหวังอะไรไหมครับหลายคู่ก็ไปกันนะตอนนี้สายวายที่แบบแฟนมีต่างประเทศมีไปเกาหลีมีไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่คำถามคืออะไรนะ
คาดหวังไหมว่าเกิดการตอบรับกระแสตอบรับจากแฟนคลับที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คงด้วยความที่ ช่วงที่ซีรีส์ on อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแฟนคลับหลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ย เราก็หวังว่าเออเราก็คงจะได้ไปเจอหรือเราได้แบบไป thank you เขาอะไรอย่างเงี้ยกับการที่เราไปทำโชว์ถึงบ้านเขามันก็เหมือนเป็นการแบบไปคำขอบคุณสำหรับเราเหมือนกัน
เออ
ครับ
Feedback และดีมาแล้วก็ยังมี feedback ที่ดีรู้สึกยังไง
เออ
รู้สึกดีครับ คือเวลาเราทำงานอะไรออกมา มันรู้สึกดีอยู่แล้ว การที่แบบว่าผลตอบรับที่มันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างตอน Gifted อย่างตอน My Dear หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกงานที่เราทำเรารักทุกงานอยู่แล้ว
อืม
ก็จะรู้สึกดีที่ เออไม่ได้มีเราคนเดียวที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนดูหลายๆคนที่ชอบเหมือนกัน
แฟน
ก็ขอบคุณครับขอบคุณประโยคเดิมๆครับว่าขอบคุณที่เห็นค่างานของผมครับในเมื่อ เราใส่สุดแล้วเราตั้งใจเราให้ใจกับงานทุกชิ้นของเราก็ขอบคุณที่ให้เกียรติเราให้เกียรติงานของเราด้วยครับขอบคุณมากครับ
โอเค
แล้วผลงานภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์เนี่ยจ่ออย่างนี้แล้วผลงานเพลงล่ะคะ
งานเพลง
ผลงานเพลงก็ต้องรอดูครับ
คืองานเยอะ
ก็ต้อง
เออ
รอติดตามแต่ก็มีคิดไว้อยู่แต่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไร
เออด้านแนวเพลงที่เราอยากทำออกมาเป็นแนวไหนประมาณไหนอะไรยังไงครับนนท์
อันนี้ก็ต้องทำการบ้านหนักนิดนึงครับเพราะว่าไม่ได้ทำ
เออ
ซิงเกิลที่ทำล่าสุดก็มองกี่ทีก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับเลยไม่ได้ทำอะไรอีกเลยอาจจะต้องแบบไปนั่ง
เออ อืม
research กันดีๆหรือว่านั่งหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำดีๆอีกทีนึงครับ
อืมแต่ก็คงจะแบบเร็วๆนี้หรือว่าต้องรอสักระยะหนึ่งแฟนคลับอาจจะแบบเอออยากฟัง
ของดีก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับผมครับ
เออ โอเคไหมโอเค
เรื่องนึง festival ปลายปีตอนนี้มีเตรียมตัวหรือเตรียม
เฟซบุ๊ก
อ๋อ festival ปลายปี
เออ
มีเตรียมไว้บ้างครับมีคุยไว้แล้วว่า จะทำโชว์ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ฝากติดตามแล้วกันครับก็ fest ก็ดีใจที่ได้ขึ้นหลาย fest เหมือนกันครับปลายปี
มา way ไหนให้แฟนได้เตรียมตัวไว้ก่อน
เวไหนของวัดคะ
ทุกคนได้เห็นอะไรจาก fan meet ก็จะคล้ายๆกันอย่างนั้นแหละครับ
อื
ครับผม
ม
จะเป็น mood ประมาณนั้นครับ
เออ ก็เตรียมตัวเจอกันเนาะ
ครับเตรียมตัวเจอกันครับ
โอเค
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะนนท์ค่ะ